ฮกแปลว่า วาสนาโชคลาภ
อือฮึ
นะลกนี่แปลว่าอำนาจบารมี
ครับ
ซิ่วแปลว่าอายุวัฒนะ
อือฮึ
เพราะนั้นรวมความก็คือขอให้มีวาสนาที่ดีมีโชคลาภที่ดี
อืม
มีความก้าวหน้าในกิจการงานมีอำนาจบารมี
อืม
แผ่ไพศาล
อืม
ครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุยืนยาว
อืม
ก็คือ สามองค์นี้ก็จริงๆก็ครบทุกด้านแล้ว
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตบอกตรงนี้ได้ไหมครับว่าคุณผู้ชมที่เริ่มศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ย
ครับ
ด้วยการชมรายการนี้มาหลายครั้งก็ตามเนี่ย เริ่มต้นอย่างง่ายๆด้วยวิธีการบูชาหรือวางเทพเจ้าสามดาวหรือฮกลกซิ่วเนี่ยที่บ้านก่อนเลยได้ไหม
ได้ครับ
โดยที่โดยที่ยังไม่ต้องทำอย่างอื่นนะหมายถึงว่าบูชาด้วยฮกลกซิ่วก่อน
ครับ แต่ ทั้งทั้งหมดนี่คือหันหน้าเข้าหาจุดศูนย์กลางของบ้าน
อาจารย์ อ่า หันหน้าเข้าหาจุดศูนย์กลางนะฮะ
อย่าหันออกนะครับ หันออกนอกบ้านไม่ได้โชคลาภไปหมด
อืม อืม
นี่ฮะที่ที่ไม่ประสบผลกันก็คือไม่ไม่รู้จริง
อืม
ครับ
ไม่ควรหันออกหน้าบ้าน
ไม่ควรหันออก
อืม
ยกเว้นในกรณีที่เราต้องการให้ตั้งประจันกับสิ่งที่เป็นอัปมงคล
อ๋อ
เขาก็จะปะทะกันไปแต่ก็จะไม่นำความมั่งคั่งอะไรมาเป็นแต่เพียงให้ความเป็นอัปมงคลเนี่ย
อ่าฮะ
หมดไปเท่านั้น
อืม
ครับ